สวัสดีค่ะป้าตุ้ยอินจันค่ะ วันนี้เราจะมาทำผัดสับปะรดกับหมูสามชั้นนะคะ ก็มีสับปะรด เครื่องปรุงก็มีน้ำมันหอย น้ำปลาซอสปรุงรส ค่ะ แล้วก็หมูสามชั้น ส่วนนี้ก็สามเกลอเดี๋ยวเราไปตำสามเกลอกันก่อนนะคะ ตำสามเกลอค่ะ พริกไทยกระเทียมรากผักชีสามอย่าง หมูก็ ประมาณนี้ค่ะ ก็เอา รากผักชีพริกไทยกระเทียมหรือเรียกว่าสามเกลอใส่ลงไปเลย ผัดให้หอมค่ะ หอมเลยผัดให้หอม ใส่สับปะรดลงไปเลยจ้า เติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ ก็จะบอกว่า สับปะรดเนี่ยป้ากลัวว่าน้ำมันจะเยอะป้าก็เลยบีบน้ำออกไปครึ่งหนึ่งค่ะ หวาน หวานออกเค็มนะคะเปรี้ยวก็เป็นเปรี้ยวของสับปะรดเรียบร้อยแล้ว ปรุงตามชอบเลยจ้า แล้วก็ ใส่ต้นหอมไปหน่อยนึง เป็นอันว่าเสร็จค่ะ เสร็จแล้วค่ะหมูผัดสับปะรด